เดินไปแล้ว
มาตีแกะน้อย มันกัดไหม
ไม่ครับ นะครับ เดินลงไปเลยครับ แกะจะตามหญ้าครับ
นายอย่ามาจี้หนูดิ เดี๋ยว
โอ้ยเบาโลก
มานี่มา
โอ๊ยโอ้โห น้าก็จะมาไลฟ์สด วันนี้กับรายการ Teeto GamerTV อยู่ที่ฟาร์มแกะ แกะเต็มเลย
มันเดิน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ดูดิ
จับมันได้ไหมเนี่ย
นี่ได้
มันไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัด เห็นไหม นี่ไง ไหนถ่ายรูป
นี่แกะเต็มเลย
อุ้ย
นี่
อุ้ย
ว้ายแกะเต็มเลยหมดแล้ว เข้าไปดูข้างในกัน น่ารักจังเลย เคยเข้าแล้วใช่ไหมเนี่ย
เคยแล้ว รอบที่สองแล้วเนี่ย
วาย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 คน
เหยียบขี้แกะ
ที่แกะเป็นเม็ดๆเต็มเลย
อี
นี่ที่เดินริมๆอ่ะ หมดแล้วลูก
มันจะตามเธอ
ขี้แกะเต็มเท้าเลย
โดนตัดขน
ขี้แกะ
ตาที่เอาไอ้นั่นมา
ตัวนี้มันโดนตัดขนไปเนี่ย
ยกเลยเหรอ บ๊ายบาย
อีตัวนี้มันฉลาดนะ